ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาแบบนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องราวของ 7 นักแสดง 7 คู่จิ้นจากซีรีส์วายกันบ้างคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะ ว่าใครเห็นแล้วจะต้องละลาย ใครเห็นแล้วจะต้องอ่อนระทวยไปตามๆกัน ใครเห็นแล้วจะต้องฟินไปตามๆกัน มี 7 คู่ด้วยกันคุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยค่ะ เห็นทีไรก็ฟินทุกทีนั่นคือคู่ของน้องไบรท์วชิรวิทย์กับน้องวินเมธาวินค่ะ เรียกว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่จิ้นทรงพลังมากๆ โด่งดังไกลไปทั่วโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายๆคนเนี่ยติดตามผลงานของน้องโดยตลอดนะ เราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมแล้วยอดคนติดตามเยอะมากคุณผู้ชมตอนนี้น้องไบรท์เกือบจะแตะ 17 ล้านแล้วนะ น้องวินเนี่ยเกือบจะแตะ 15 ล้านยอด follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกว่ากระแสการตอบรับกระแสความนิยมของทั้งคู่สูงมากๆ กลายเป็นคู่จิ้นที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยฟินและมีความสุขไปตามๆกันค่ะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็น่ารักมากๆ เดี๋ยวเร็วๆนี้เขาจะมีผลงานให้เราได้ชมได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องนี่คือน้องบิวกินกับน้องพีพีนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มีความเสมอต้นเสมอปลายในความน่ารักในความสดใสของทั้งคู่เลยก็ว่าได้นะคะไปไหนมาไหนเนี่ยเขาจะส่งความรักหากันตลอดเวลาทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุขชาวเพนกวินอย่างเราๆเนี่ยนะก็มีความสุขด้วยเช่นกันค่ะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าบิวกินกับพีพีนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ทำให้พวกเรามีความสุขทำให้พวกเราเนี่ยละลายไปตามๆกันค่ะมาคู่ต่อไป คู่นี้ก็น่ารักมากๆ น่ารักแบบเสมอต้นเสมอปลาย และกางปฏิทินรอกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะปลายปีนี้เขามีคอนเสิร์ตมีความพิเศษให้กับเราอย่างแน่นอนสำหรับคู่จิ้นน้องหยิ่นกับน้องวอนะคะคู่นี้จะเสิร์ฟความสุขให้เราได้เห็นอย่างแน่นอน แต่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยใครที่ได้ฟังเพลงของหยิ่นกับวอแล้วเนี่ยโอ้โหรับรองมีความสุขมากๆ เปิดตัวได้แล้วนะคะ นี่ไม่รู้ว่าจะบอกอะไรนะหรือว่าเขาเปิดตัวกันแล้วหรือยังแต่เล็กซี่แอบไปสืบมาว่าเขาเปิดตัวกันแล้วนะ เอ้าเพราะว่าเขารักกันตลอดเวลาเนาะก็คือคู่จิ้นหยิ่นวอนี่แหละค่ะคุณผู้ชมทำให้เราเนี่ยรู้สึกละลายและรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของหยิ่นกับวอค่ะเอามาคู่ต่อไปคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็น่ารักเช่นกัน คู่ของน้องไมค์กับน้องอโปนะคะโด่งดังมาจากซีรีส์เรื่องดัง KinnPorsche The Series เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะได้ชมความพิเศษอีกมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาพยนตร์ซีรีส์เนี่ยเล็กซี่เชื่อแน่ว่าจะต้องมีให้เราได้ชมกันอีกอย่างแน่นอนนะ ความพิเศษโอ้โหพิเศษอย่างที่เห็นนะเขาจะมีการอัปเดตในสังกัดเนาะก็จะมีการอัปเดตผลงานอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะก็เรียกว่าคู่นี้ก็ทำให้เราฟิน คู่นี้ก็ทำให้เรามีความสุข คู่นี้ก็ทำให้เราละลายไปตามๆกันค่ะ อ่ะมาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้น่ารักมากนั่นก็คือคู่ของน้องซีพฤกษ์กับน้องนุนิวนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มีความน่ารักแบบเสมอต้นเสมอปลายเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ค่ะเราจะเห็นน้องอัพคลิปอัพภาพต่างๆเนี่ยนะคะเสิร์ฟโมเมนต์ความน่ารักทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยไปตามๆกันรอติดตามผลงานใหม่ๆของน้องซีพฤกษ์ของน้องนุนิวได้เลยนะฮะหลายๆคนเนี่ยรอคอยในส่วนของนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อภาคพิเศษนะคะเล็กซี่เชื่อแน่ว่าเดี๋ยวเราได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้ไปดูโมเมนต์ความน่ารักของน้องซีพฤกษ์กับน้องนุนิวกันก่อนนะอ้าวมาอีกหนึ่งคู่ค่ะคุณผู้ชมคู่นี้ก็น่ารักเช่นกันน้องเอิร์ธกับน้องมิกนะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็จะได้ชมผลงานของน้องนะคะในซีรีส์พระจันทร์มันไก่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าติดตามแต่ความน่ารักของน้องก็เสมอต้นเสมอปลายเพราะ เขาสนิทสนมกันมากๆนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ IG ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโซเชียลต่างๆเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่ารักนะปิดท้ายคู่ของเราค่ะนั่นคือคู่ของน้องออฟกับน้องกันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เสมอต้นเสมอปลายน่ารักมากๆเราจะเห็นโมเมนต์ค่ะในส่วนของวันเกิดเขาก็จะมีการ Happy Birthday Happy Birthday นะริมทะเลกันมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้เราได้เห็นกันไม่ละลายก็แปลกแล้วแหละเล็กซี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นคลิปเห็นภาพแล้วรู้สึกละลายรู้สึกฟินไปตามๆกันแล้วคุณล่ะรู้สึกอย่างไรบ้างกับโมเมนต์ต่างๆที่น้องๆเนี่ยนะคะเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆเสิร์ฟโมเมนต์น่ารักน่ารักรวมไปถึงค่ะความน่ารักแบบเสมอต้นเสมอปลายของคู่จิ้นคู่วายที่เรารักที่เราชื่นชอบค่ะ วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ MAYA HOTNEWS ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่มายาไลฟ์ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราผ่าน หน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ MAYA HOTNEWS ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปหาคู่จิ้นคู่วายต่อแล้วค่ะ